สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้เหมือนเคยมีของดีๆมารีวิวอีกแล้วนะ แต่เป็นของรีวิวที่ได้มาฟรี <laughs> เป็นไง ก็จากคราวก่อนที่ผมเกริ่นๆไว้เหมือนกันนะ ใน Facebook ของ Easy Easy นะ ก็คือผมไปซื้อตัวกางเกงยีนกาดของ PMJ นะก็คือ Promo ยีน แบรนด์เป็นของ Made in Italy นะ ซื้อมาจากร้าน pandarider ครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องเอามาบอกเพื่อนๆนะ เพราะว่าราคาดีมากนะครับ ผมไปซื้อยีนตัว ยีนกาดอะสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์ราคามัน 4,900 บาทนะครับ ก็ได้แถมตัวนี้มาเลย นี่ เป็นล็อคดิสกันขโมยของ abus บอกก่อนนะครับว่าของ abus นี่คือของมาตรฐานระดับโลกไม่ใช่ของกระจอกนะ นี่แถมมาให้ครับ ผมซื้อ 4,900 ใช่ไหม ส่วนลดสมาชิก 5% มันก็ลดไป 200 เกือบๆ 250 บาท ก็เหลืออยู่ 4,600 กว่าบาท ผมได้ตัวนี้มา ตัวนี้เป็นตัวกันขโมยล็อคดิสของ abus รุ่นมันคือรุ่นตัวนี้ครับ Trigger Alarm 345 ตัวนี้ราคาขายตอนนั้นเนี่ยขายอยู่ 2,000 กว่าบาทนะครับ ปัจจุบันขายอยู่ 2,000 ผมได้มาฟรี ย้ำว่าได้มาฟรีนะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเขามีซื้อของ 1,000 ถึง 3,000 บาท จะได้ตัวล็อคดิสแต่ไม่ alarm นะ ก็คือไม่มีเสียงเตือนของ abus นะครับ ราคาขายตอนนั้นเห็นขายอยู่1,000 กว่าบาท ตอนนี้เนี่ยใน pandarider ขายอยู่ที่เห็นหน้าเว็บนะ 1,100แต่ก็ได้ฟรีไง ถ้าเพื่อนๆซื้อของ 1,000 ก็ได้แล้วอ่ะ 1,000 ถึง 3,000 ได้ตัวไม่มีเสียง 3เท่าไหร่วะ 3,000 ขึ้นไปได้ตัวนี้ คุ้มไหมโคตรคุ้ม ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ abus Security ตัวนี้ได้เลเวลมาตรฐานระดับ 8 นะ ระดับ 8 นะครับ ถ้า 1-4 เนี่ยเป็น standard นะครับ 5-9 เป็น Extra Secure แล้วก็ Maximum เลยคือ 10-20 ครับ ตัวนี้หัว pin เขาคือ 5.5 มิลก็เป็นหัว pin ทั่วไปที่ใส่กับพวกดิสของตัวจานเบรกในบ้านเราได้นะครับ นี่กล่องหน้าตาแบบนี้มีถุงมาให้ด้วย นะครับ อ่ะเดี๋ยวแกะดูกันว่าข้างในมีอะไร ผมบอกเลยว่าคุ้ม แต่ว่าได้เพื่อนได้มาคงต้องเปลี่ยนถ่านนะ บอกก่อน เพราะว่าถ่านน่าจะเก่าแล้ว เพราะว่าตอนได้มาเนี่ยมันไม่มีเสียงกันขโมยนะครับ นี่แกะออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้นะ เขาให้ผมมาเป็นสีเหลือง แล้วก็ นี่ถุงสำหรับใส่ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดี โคตรดีที่ว่าเพราะอะไรนี่ผมให้ดู มันเปิดปิดกันขโมยได้ครับ ว้าวเป็นไง คืออยากจะล็อกเงียบก็ได้ อยากจะล็อกแบบมีเสียงก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ย ตัวนี้ข้างในจะมีถ่านมันจะมีฉลากตัวนี้อยู่ข้างใน ก็ดึงออก นะ มันก็ควรจะใช้ได้แต่ปรากฏว่าถ่านหมดครับ ก็ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูตัวนั้นให้ดูก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ กระเป๋าก็จะแบบ เนี่ยมีตัวรัดด้วยนะ เผื่อไว้รัดกับอะไรก็ไม่รู้อะในรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะเอานี้เก็บมันจะได้ไม่เวลาขี่ได้ไปกุกกักกุกกักไงอย่างงี้ไงนะ ข้างในให้อะไรมาบ้าง อยากให้ดูกุญแจให้มา2ดอกนะครับ เป็นกุญแจของ abus นะแน่นอน Security มันเป็นมาตรฐานเวอร์ชัน8 นะกุญแจก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ นะครับแล้วก็ให้สายนี่เหมือนสายโยโย่นะแต่เป็นสายที่ใช้ในการเขาเรียกว่า just remind ไว้เตือน เวลาที่เรา ล็อคดิสเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเป็นนะคือล็อคดิสเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมไงรีบๆพอมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไปปึ้งจานเบรกคดพังล้มอีกตัวนี้เป็นตัว remind ครับนี่เห็นไหมมันยืดได้ อันนี้ก็ไปคล้องหน้าแฮนด์เห็นไหม ก็เหมือนโยโย่ป้ายห้อยบัตรนั่นแหละแต่โอเคเขาก็ดีไซน์มาแบบนี้อันนี้ก็ไปห้อยกับตัวล็อคดิสตรงนี้ คล้องเข้าไปไงนึกออกนะแล้วนี่ก็ไปห้อยตรง คันเร่ง เราก็จะไม่มีลืมไงเพราะว่าพอห้อยตรงคันเร่งแล้วไงเราก็ต้องบิดเราก็จะไม่ลืมนะครับตัวนี้ที่ให้มา แล้วก็คู่มือก็ มีทุกภาษานะตามสไตล์ abus นะครับแต่ไม่มีภาษาไทย <laughs> แต่ก็ไม่แปลกนะไม่แปลกธรรมดาครับเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงบ้างนะ เขาจะบอกถึงวิธีการถอดใส่ถ่านด้วยเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ายังไงเพราะว่าถ่านแน่นมากอะตอนผมแกะมาใส่เนี่ยผมแบบเฮ้ยมันแกะได้ป่าววะจนต้องมาดูคู่มือว่าแกะยังไง ตัว abus เนี่ยไม่ใช่ตัวแรกที่ผมซื้อนะก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อมาของ abus ตัวนี้นี่ แต่ตอนนั้นไม่ได้รีวิวนะครับตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาราคา 6,900 ครับ ตัวนี้คือมาตรฐานสูงสุดของ abus ครับ สูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่ abus 8008 นี่คือรุ่นของเขา พี่มหาใหญ่อะบอกเลย โอ้โห โคตรหนักอะนะกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบพิเศษจะไม่ใช่กุญแจแบบที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับพอดีผมไม่ได้มาให้ดูแล้วก็เสียงก็จะดังกว่าด้วยนะนี่กันขโมยทำงานแล้วเนี่ยดังยังไหนดูดิ โหเสียงโคตรดังอ่ะ เอาออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเสียงดังแต่บอกเลยว่าเสียงดังกว่าก็แน่นอนตัวนี้มันแบบมาตรฐานจัดเต็มอ่ะ นะครับเป็นรุ่น 8008ไอตัวนี้ไม่ได้แถมนะบอกกันนะ <laughs> ไม่ได้แถมแถมตัวนี้นะผมให้ดูตัวนี้ ตัวนี้มัน จะไม่เหมือนกับพวกกันขโมยทั่วๆไปที่เป็นพวกล็อคดิสมันจะมีเซ็นเซอร์ optical ตัวหนึ่งนะเอาเวลาที่เราเสียบเข้าไป กับตัว รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะทำงานเลยแต่ตัวนี้เป็นลักษณะของการใช้กุญแจไขเพื่อที่จะเลือกได้ว่า เราจะล็อก ก็คือ off เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูก่อน off on นะครับถ้าเราอยู่ตรงกลางคือการที่เราเปิดตัวกุญแจนี้ออก เวลาเราจะล็อก แล้วก็บิด ซึ่งแบบนี้ดีนะดีกว่าแบบกดนะผมบอกก่อนนะแบบกดเนี่ยมันกระแทกแล้วหลุดได้แต่แบบนี้คือมันมีเขี้ยวล็อก เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดูช้าๆนะ ปุ๊บกดมานะแล้วก็บิดตัวนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกทำให้แบบกระแทกมันไม่หลุดแน่ๆนะครับแบบนี้คือ off แบบนี้คือ off อันนี้คือเปิดถ้าอยากจะล็อกและให้มีเสียงด้วยก็หมุนไปทางขวา on ได้ยินไหมตึ๊ดๆคือเตือนว่าทำงานแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีการขยับเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะ นี่ ร้องเลยไม่ เอาหลบไปก่อนนะเสียงมันดัง ร้องเลยจะไม่มีการประเภทแบบว่ามาค่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันมันจะปี๊ปี๊ปีช่วงระยะเวลาเตือนที่จะทำให้เราเนี่ยมีเวลามาไขก่อนที่มันจะร้องจริง ถ้าสังเกตดูนะนี่ผมให้ดู เสียงของตัวนี้ดังกว่าแล้วพอมันเงียบไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บใช่ไหมถ้าเราไปกระแทกมันอีกเนี่ยมันก็จะร้องทันทีเหมือนกัน ร้องยังวะอ่ะนี่ไง มันจะไม่มีการมาแบบ ค่อยๆปี้ปี้ไม่ร้องเลยเพราะถือว่าเป็นการแจมตัวระบบนะครับก็ ถือว่าดีเลยนะกันน้ำไหมผมบอกเลยว่าฝนตกอะไรเงี้ยไม่เป็นไรกันอยู่แล้วนะ ดีกว่าสมัยรุ่นเก่าๆที่เราเคยเจอล็อคดิส alarm สมัยแรกๆนะครับส่วนเวลาเราจะเปลี่ยนถ่านเราเปลี่ยนยังไง เวลาเปลี่ยนถ่านนะครับไม่ต้องสนใจอะไรกับตัวกุญแจนี้เลยนะไม่เกี่ยวเพราะตอนแรกคู่มือเหมือนกับ ให้ไปอยู่ตรงกลางเหมือนผมก็รู้สึกเหมือนก็ต้องกดอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยนะครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนให้ดูมันจะมีน็อตตรงนี้ เป็นน็อตหัวแฉกนะครับเราจะไขน็อตเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์กันขโมยตัวนี้ออกมา ใช้หัวแฉกธรรมดานะผมใช้ PS2 หัวใหญ่หน่อย แล้วก็ หมุนมันจะเฉียงๆหน่อยอย่างนี้ หมุนครับหมุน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 ออกมาได้ประมาณสัก เซนนึงอ่ะ แล้วใช้วิธีการเอาไขควงกด พอถ้าไม่ทำนะตอนแรกนะผมหูนั่งงัด ไม่ออกงัดจนเนี่ยดูดิดูเล็บดิ <laughs> เล็บหักเลยอ่ะ ใช้ไขควงครับขันออกมาได้หน่อยนึงนะแล้วกด นะเห็นไหมกดนะ ไขออกมาอีก กดไขออกมาอีก กดไขออกมาอีกกด กด กด มันออกเองเห็นไหมไม่ต้องยุ่งยากเราก็ดึงออกเพราะผมบอกเลยว่ามันฝืดมาก พอออกมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นแบบนี้ น็อตก็ ออกมาแล้ว เท่าที่ผมดูน็อตก็น่าจะเป็นน็อตสแตนเลสนะเหมือนกับไอตัวนี้ของผม abus ตัวเนี้ยใช้มาพักใหญ่แล้วไม่เป็นสนิมเลย ไซเรนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ถอดเปลี่ยนถ่านยังไงถ่านจะอยู่ตรงนี้นะถ่านอยู่ตรงนี้ถ่านเป็นถ่าน CR2 นะครับบอกไว้ก่อน CR2 ซึ่งผมก็ใช้ถ่าน ชาร์จซะเลย <laughs> เป็นลิเธียมซื้อมานะครับก็ไป ดูใน Shopee ได้แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าผมไปซื้อมาจากที่ไหนมันมาพร้อมที่ชาร์จ ผมซื้อมา2ก้อนมันใช้กับไอ้ตัวนี้ด้วย8008 abus นะครับแล้วผมก็เลยมาใส่กับตัวนี้ด้วยก่อนหน้านี้ผมใช้เซน่าตัวใหญ่นะแต่ตัวนั้นก็พังไปแล้ว นะจริงๆบอกว่าพังก็ไม่พังหรอกมันก็ยังใช้ได้แต่ว่าสภาพมันพลาสติกมันไม่ค่อยดีไล่ตัวกันขโมยนะ ตัวหมายถึงตัวเสียง alarm นะครับ ก็ ประมาณนี้ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ปิดฝา ปิดฝาเข้าไปนี่ อย่างนี้ฝายางอ่ะนะครับ ตรงนี้ผมทาซีรีผมทาตัวจระบีไว้นิดนึงเพื่อให้มันลื่นๆเวลาที่เอาออกมันจะได้เอาออกง่ายๆนะครับแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปแบบนี้ นี่นะใส่กลับเข้าไป มันจะไม่มีเสียงร้องอะไรให้ตื่นเต้นเหมือนเซน่านะเซน่าใส่ถ่านปุ๊บแล้วแบบแม่งพร้อมจะร้องตลอดเวลา เนี่ยดันเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน็อตไขเข้าไปก็จบ นี่ ไขเข้าไป แค่นี้เองไม่ได้ยากอะไร ไขก็แค่พอตึงมือไม่ใช่แบบโอ้โหเล่นซะแบบแป้นเปียนะมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเกลียวหวานซวยเลยนะถึงแม้ข้างในมันจะเป็นโลหะก็เถอะ นะครับเพราะยังไงสุดท้ายเราก็ ไม่ได้แบบว่าใส่อันนี้แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกันนี่ถูกไหมมันจะได้แบบว่าสะเทือนแล้วมันหลุดถูกไหมแค่นี้เองเสร็จแล้ว ก็ลองเช็คดูเพราะว่ามันไม่มีเสียงเตือนอะไรเลยนะ ลองเช็คดูเวลาเรา on ทำไหม นี้ทำเอาชัวร์เลยก็คือให้มัน นี่ test ดูว่ามันร้องหรือเปล่า ใช้ได้ ก็ ถือว่าคุ้มมากนะตอนนี้ใครที่มองหาพวก กันขโมยแบบนี้อยู่แล้วกะว่าจะซื้อถูกปะ pandarider ตอนนี้แถมอ่ะซื้อของ 1,000 แถมตัวไม่มีเสียงซื้อของเกิน 3,000 แถมตัวนี้ครับ abus 345 Trigger Alarm บอกเลยครับว่าไปซื้อเถอะตอนนี้ผมเห็นของมันเหลือไม่เยอะนะก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันเห็นว่ามันดูน่าสนใจดีนะโปรโมชั่นดีด้วย ก็ไปจัดมาครับวันนี้ก็ มาป้ายยารับยาแล้วก็ ไปจัดมาครับวันนี้ไปละขอบคุณที่ตามชม EasyEasy6395 นะครับอย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ